สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพาพี่พาน้องไปซื้อของในเมืองค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ายายจิ๋มสิไปไสแหน่ค่ะพี่น้อง พี่น้องยายจิ๋ม ยายจิ๋มมาเบิ่งเนื้อค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยร้านเนื้อไปเข้าไปเบิ่งนำกันค่ะ มีอะไรบ้าง นี่ค่ะพี่น้อง คันบ้านเฮาก็สิเป็นคือแมคโครนี่แหละพี่น้องค่ะ เนี่ย โอ้ สบายนาง เอ้อ สบายนางเพิ่นก็แช่ฟรีซไว้ค่ะ เป็ด เป็ด นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย แบบแมคโครเลยค่ะ เนี่ย เป็นแพ็คเป็นแพ็ค ซื้อเนื้อแล้วก็มาซื้อปลาดุกต่อค่ะพี่น้อง นะคะ ร้าน เอเชียโอเพ่น เปิดประตูเข้าไปค่ะ นะคะ นะคะพี่น้องร้านเอเชีย มีหมดสู่อย่างนี่ ตู้เย็นก็ได้ พูดนะพี่น้องตีนไก่ มีหมดสู่แนวค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นตู้ปลาค่ะ ปลาก็มีหมดสู่ปลาพี่น้อง พูดนะ พันผักก็มีเด้พี่น้อง โอ้ ของในตู้เย็นเพิ่น เต็ม หมูยอกัน หมูยอค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นตู้ลูกชิ้น โอ้ยสิกินหยังพี่น้องมีเบิดซุอย่างซุแนวอย่าสคิดว่าบ่มีแนวกินเด้อ มาอยู่เมืองนอกนี่ พุ่นน่ะ นี่กวาด หรือว่าฟอยบ้านเฮาพี่น้อง ไข่เป็ด พุ่นน่ะไข่เป็ดไข่นกกระทามีเบิด ซุอย่างซุแนวอันนี้ประเภทเส้นค่ะ เส้น อืมเส้น เส้นหมี่พุ่นน่ะ อันนี้ของแห้งค่ะพี่น้องคะปลาแห้งข้าวปุ้งแห้ง อย่าประเภทแห้งๆค่ะพี่น้อง ธูปเทียนก็มีเด้อพี่น้องเด้อพู้น พู้นเทียนบ้านเฮา โอ้ยสิเอาหยัง อืม อืมแนวเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง อืม แนวปิ้งปลาก็มีเด้พี่น้องสิไปปิ้งไสล่ะถ่านก็บ่มีดัง แนวขูด แนวขูด แนวปอก บักหุ่งมีหมดค่ะ อืม อืมพี่น้องประเภทชา เปีกชาเปีกชา อันนี้เครื่องกระป๋อง อ๋อ พี่น้อง เอาวิวงามๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ นะคะ ร้านเนื้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ๊ยบ่แม่นร้านเอเชีย อ่า ค่ะพี่น้อง มาอีกร้านหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ร้านเอเชียคือกัน อันนี้ข้าวสารค่ะพี่น้อง อืมข้าวสารน้ำปลามาม่าค่ะ ของบ้านเราหมดซุอย่าง อือ ขนม ขนมแบบบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง อืม อะ ยูโรคัสตาร์ด อา มีคือกันค่ะพี่น้องคะ พู้น อืม อันนี้ใส่บักนัดพี่น้อง ขนมไส้บักนัด ปรุง เครื่องพะโล้พะโล้ อืม พี่น้อง พู้นน่ะดอกงิ้วยังมีเลยพี่น้องคะ แม่นบ่ มันดอกงิ้วอยู่บ่ โอ้บ่แม่น อืม นี่มันดอกอิหยังนี่ พู้นน่ะพี่น้อง อืม เครื่องเทศ เครื่องเทศพู้นน่ะ เห็ดแห้ง เห็ดบ่แห้งพู้น มีหมด อือ แนวเฮ็ดขนม เครื่องกระป๋อง อืม นมคาร์เนชั่น ผลไม้กระป๋องพี่น้อง เส้น บะหมี่ไวไวเรา อ๋อ บักม่วงดองพี่น้องคะ อือ อันนี้ใส่บักพริก กะทิ กะทิ พู้นเครื่องปรุง อืม เครื่องปรุงค่ะ เซลส์เครื่องปรุงค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ มีหมดซุอย่าง ไปเบิ่งไปเบิ่งเราสิไปพ้อหยัง อืม ตราเด็กสมบูรณ์ พู้นน่ะพี่น้อง ตราเด็กสมบูรณ์ พู้น มีหมด สิเอาสมบูรณ์ปานใดพี่น้องคะ พู้น น้ำจิ้มไก่ มีหมดซุอย่างซุแนว อ่า พู้น ภาษาไทยเปิดเจอพี่น้อง น้ำปลาปลาหมึก น้ำปลาทิพรส โอ้ย คิดฮอดบ้านเดะเนาะ <laughs> ยายจิ๋มคิดฮอดบ้านเดะ แม่กะเชฟ แป้งเฮ็ดขนมบัดนี้ อืม บักพริกแห้งพี่น้อง พริกแห้งพริกป่น ครกสากพู้นน่ะ ครกหินก็มี พู้น ประเภทถั่วพี่น้องคะ ถั่วเขียวถั่วแดง มีหมดซุถั่วถั่วพู้น เนี่ยมันดอกอัน
ดอกอัญชันพี่น้อง
พี่น้อง
ดอกอัญชันแห้งค่ะ
ดอกอัน โอ้ย พู้นน่ะพี่น้องข้าว พู้น อืม ซาลาปงซาลาเปาก็มีหมดซุอย่างซุแนว พู้นน่ะ พู้นน่ะพี่น้อง ร้านเอเชียค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง พู้นทุเรียน ปูอัดพี่น้องค่ะ เต้าหู้หลอดก็มีเด้อพี่น้อง อืม เต้าหู้หลอดก็มี อ่า เต้าหู้แผ่นก็มี อ่า เต้าหู้ใหญ่ก็มีค่ะ มีหมดซุอย่าง อืม กลับแล้วพี่น้อง ซื้อของแล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ ฝนก็ตก
งัวเขาขายไปแล้วคือโล
อ่าบรรยากาศอึมครึมค่ะพี่น้อง ฝนตกตลอดทางเลยค่ะพี่น้องคะ
เรื่องงัวเต็ม
อันนี้แม่นไร่อ้อยเด้อพี่น้อง แถวนี้เพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยค่ะ แต่ภูเขาพี่น้อง มีแต่ภูแต่เขากับทะเลค่ะพี่น้องอยู่นี่ ค่ะ บรรยากาศงามงามข้างทางมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง น่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้องข้างทาง เป็นไร่อ้อยแล้วก็เป็นภูเขาค่ะพี่น้อง บ้านคนก็อยู่เทิงภูพู้นพี่น้องพู้นน่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ